อัตหิอัตโนนาโถตนนี่แหละเป็นที่พึ่งของตน สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับพบกับผมคำผางภูทับทิมตัวแทนผู้จำหน่ายบริษัทโฟร์ไลฟ์ประเทศไทยคลิปนี้นะครับผมมาแนะนำทุกๆท่านนะครับได้มีโอกาสมาร่วมเป็นหุ้นส่วนกับธุรกิจโฟร์ไลฟ์ด้วยกันนะครับบริษัทโฟร์ไลฟ์เป็นบริษัทวิจัยจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับดำเนินธุรกิจอยู่ในประเทศไทยแล้วทั้งหมด สิบเจ็ด ปีแล้วนะครับผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ โฟร์ไลฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ ภูมิคุ้มกันธรรมชาติแท้บรรจุขวดนะครับและผลิตภัณฑ์นี้นะครับคือผลิตภัณฑ์ที่ขายดีที่สุดเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในเรื่องของผู้ที่มีภูมิคุ้มกันต่ำ นะครับ เป็นการเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายไม่ว่าคุณจะสภาพร่างกายเป็นยังไงก็แล้วแต่ร่างกายของทุกคนก็ย่อมที่จะต้องการระบบภูมิคุ้มกันนะครับการที่เราสามารถที่จะเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของเราให้แข็งแรงขึ้นมาได้บางครั้งเราดื่มน้ำเปล่าโรคก็ยังหายได้แต่ถ้าเกิดว่าภูมิคุ้มกันของพวกเราไม่ดีนะครับต่อให้มียาดีแค่ไหนถ้าร่างกายไม่ตอบสนองมันก็ไม่มีความหมายใช่ไหมครับดังนั้นการเสริมภูมิคุ้มกันจึงเป็นสิ่งที่อยากจะแนะนำทุกท่านนะครับบริษัทโฟร์ไลฟ์ภูมิใจเสนอผลิตภัณฑ์ โฟร์ไลฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ พลัส ตัวนี้นะครับเป็นภูมิคุ้มกันแท้บรรจุขวดและผสมกับ zinc นะครับผสมกับเห็ดสมุนไพรที่ช่วยในการกระตุ้นภูมิคุ้มกันจำพวกโพลีแซคคาไรด์เบต้ากูแคนผสมอยู่ในนี้ทำให้ผลิตภัณฑ์นี้สามารถที่จะเพิ่ม เอ็น เค Cell ได้ สี่ร้อยสามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ภูมิคุ้มกัน เอ็น เค Cell เนี่ยมีความสำคัญต่อร่างกายของพวกเราทุกๆคนนะครับเพราะว่าเป็นเซลล์ที่กำเนิดเกิดขึ้นมาพร้อมกับการมีชีวิตของพวกเราเรียกว่าภูมิคุ้มกันโดยกำเนิดนะครับ เอ็น เค Cell เนี่ยมีหน้าที่ปกป้องทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นอันตรายต่อร่างกายตราบใดที่เรามี เอ็น เค Cell เยอะๆในร่างกายเราก็จะไม่เจ็บไม่ป่วยอันเนี้ย เป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างมากเลยแต่มันมีข้อแม้ว่าถ้าเกิดว่าเราขาดการพักผ่อนสะสมความเครียดนะครับอยู่กับสารเคมีอายุที่มากขึ้นสิ่งเหล่านี้จะเป็นตัวที่ทำให้ภูมิคุ้มกัน เอ็น เค Cell ลดลงนะครับดังนั้นการใช้ผลิตภัณฑ์นี้จึงสามารถที่จะช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับทุกๆคนที่มีปัญหาเรื่องของภูมิคุ้มกันได้นะครับและอีกผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะครับที่ภูมิใจเสนอนี่ก็คือ โฟร์ไลฟ์ Tri-Factor Formula นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าภูมิคุ้มกันธรรมชาติแท้บริสุทธิ์มีหน้าที่ในการปรับสมดุลภูมิคุ้มกันสอนภูมิคุ้มกันให้รู้จักหน้าที่สร้างสมดุลให้กับภูมิคุ้มกันนะครับและผลิตภัณฑ์นี้ยังสามารถเพิ่ม เอ็น เค Cell ให้กับร่างกายได้ ส องร้อยแปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ คือนอกจากที่จะปรับสมดุลภูมิคุ้มกันให้ภูมิคุ้มกันมีความสมดุลแล้วยังสามารถเพิ่ม เอ็น เค Cell ให้กับร่างกายได้ อันนี้คือคุณสมบัติหลักๆโดยทั่วไปที่ผู้คนต้องการอยากจะได้ใช้ผลิตภัณฑ์แบบนี้ คือทุกคนมีภูมิคุ้มกัน ทุกคนต้องการอยากจะได้ภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง การใช้ผลิตภัณฑ์นี้จึงเป็นการเพิ่มภูมิคุ้มกันทางลัดแบบเร่งด่วนนะครับ ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่นะครับ ทุกๆคนควรที่จะมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงนะครับ เรามีผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้นะครับ บริษัทโฟไลท์เปิดโอกาสให้คนไทยนะครับ เข้ามาเป็นหุ้นส่วนในการเผยแพร่ผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้นะครับ มามาช่วยการเผยแพร่ Transfer Factor ให้กับคนไทยของเราได้มีโอกาสได้นำเอาไปใช้กัน ดูแลสุขภาพของตัวคุณเอง ดูแลสุขภาพของครอบครัว ดูแลสุขภาพของชุมชน อ่า อย่างผมเนี่ยผมใช้ผลิตภัณฑ์ทั้งสองตัวนี้มาร่วมทั้งหมด สิบเจ็ด ปีนะครับ ก็ด้วยความที่ชีวิตเรามีมีแค่ชีวิตเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นการเสริมภูมิคุ้มกันให้กับเราทุกๆวันเนี่ยมันจึงไม่เป็นการเสียเปล่า อย่างน้อยๆเราก็ไม่เจ็บป่วย พอเราไม่เจ็บป่วยเราจะทำอะไรอะไรก็ทำไปได้นะครับ มีความสุขร่างกายก็แข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วย ผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ผมคิดว่าหลายๆคนต้องการอยากจะได้ผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ความต้องการด้านสุขภาพของผู้คนอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ สมมตินะครับ สมมติ สมมติคุณเข้ามาร่วมกับบริษัทโฟไลท์นะครับ บริษัทโฟไลท์นะครับ มีระบบของการทำงานแบบง่ายๆ ให้คุณได้เอาไปพิจารณานะครับผมเชื่อว่าทุกๆคนทำได้แน่นอน ถ้าเกิดว่าเรารักตัวเอง อยากมีสุขภาพดี อยากมีรายได้ อยากมีปัจจัยต่างๆ ที่จำเป็นต่อชีวิตให้กับตัวเองให้กับครอบครัว วิธีการก็ง่ายๆนะครับ ภายใต้ดวงอาทิตย์ที่แผดร้อนนะครับ มันร้อนมากๆ ทำยังไงเราจะหายร้อน ก็เหมือนกับว่าเราสุขภาพไม่ดี เราไม่มีรายได้นะครับ การที่ไม่มีเงินไม่มีรายได้ สุขภาพไม่ดีก็เหมือนกับการที่เราต้องทนร้อนอยู่กับแสงอาทิตย์ ควรที่จะมีร่มเพื่อกันแดดให้กับตัวเองไม่ให้ร้อนใช่ไหมครับเมื่อคุณสมัครโฟไลท์นะครับ การสมัครเข้าร่วมธุรกิจใดๆก็แล้วแต่ ไม่ใช่ว่าพอสมัครแล้วเราจะสำเร็จเลย เราจะต้องมีองค์ประกอบของความสำเร็จ องค์ประกอบของความสำเร็จของธุรกิจเครือข่ายก็คือการมีสมาชิก การเชิญชวนผู้คนให้เข้ามาร่วมธุรกิจกับเรา ให้สร้างธุรกิจกับผลิตภัณฑ์นี้นะครับ สมมติว่าตอนนี้อ่าตอนนี้มันก็เหมือนกับว่าได้ได้ขาล่มมาอันเดียวนะครับแต่ว่าเราจะต้องหาตัวร่มมาใส่ นี่คือหน้าที่ของเรา การทำธุรกิจเครือข่ายนั่นแหละครับ เราจะต้องไปเชิญชวนผู้คนมาให้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ มาให้รู้จักการใช้ผลิตภัณฑ์โฟไลท์และก็มาให้รู้จักวิธีการในการสร้างรายได้กับบริษัทโฟไลท์นะครับ การสมัครเข้าเป็นสมาชิกโฟไลท์นะครับ เริ่มต้นกันที่สมัครที่หนึ่งร้อยห้าสิบคะแนน หนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนเนี่ยคุณจะได้ผลิตภัณฑ์ไปสี่ขวด ก็ตัว Tri Factor สองขวด แล้วก็ตัว Plus สองขวด ผลิตภัณฑ์ โฟไลท์ Transfer Factor Plus ก็ช่วยในเรื่องของภูมิคุ้มกันต่ำ โฟไลท์ Tri Factor Formula ก็ช่วยในเรื่องของภูมิคุ้มกันไว ลงทุนในผลิตภัณฑ์ สี่ ขวดนี้นะครับ เท่ากับ เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ บาท คุณจะประหยัดได้ถึง สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท คือเมื่อนำเอาไปจำหน่ายแล้ว คุณจะได้กำไรในส่วนนี้กลับมานะครับ การสมัคร หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนนนี้นะครับ ฟรีค่าสมัคร อันนี้ฟรีค่าสมัคร คุณยังจะได้คะแนนสะสมอีก ยี่สิบสองจุดห้า คะแนน ตอนนี้คุณได้เป็นสมาชิกของบริษัท โฟร์ไลฟ์ เต็มตัวแล้วนะครับ เริ่มจากการหาสมาชิกเข้ามา คนที่หนึ่ง คนที่สองนะครับ ก็ยังไม่เป็นร่มใช่ไหมครับ คนที่สามนะครับ ได้เป็นร่มแล้วนะครับ อันนี้ก็พอกันแดดได้บ้าง พอได้สามคนนี้นะครับ สามคนนี้สมัครคนละหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนน คนละหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนน รวมตัวคุณด้วยหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนน เท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบคูณสี่ คุณจะมีคะแนนเท่ากับหกร้อยคะแนนนะครับ พอหกร้อยคะแนนเนี่ยคุณจะได้โบนัสนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับอันนี้เฉพาะโบนัสนะครับ เฉพาะโบนัสซึ่งเป็นเครื่องมือของการทำงาน ส่วนรายได้จริงๆ คุณจำหน่ายขายผลิตภัณฑ์นะครับ กำไรขายปลีก กำไรขายส่ง คุณยังจะมีรายได้จากค่าสมัครคนใหม่ คุณจะมีรายได้จากทีมงานของคุณ ทีมงานของคุณสมัครคนได้ ทีมงานของคุณขายได้นะครับ อันนั้นคือรายได้หลัก แต่ที่คุณได้เริ่มต้น หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนี้คือเครื่องมือของการทำงานนะครับ มันเป็นการให้โบนัสกับความตั้งใจในการที่จะทำตามระบบของการทำงานแบบง่ายๆกับบริษัท โฟร์ไลฟ์ นะครับ คุณจะได้ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ และถ้าเกิดว่าคุณได้สอนทีมงานของคุณทั้งสามคนนี้นะครับ ให้ทำงานแบบเดียวกับคุณ ทุกคนมีสมาชิกคนละสามคน ก็เท่ากับว่าคุณจะมีสมาชิกเป็นชั้นที่สอง อ่า รวมแล้วเก้าคนนะครับถึงตรงนี้นะครับ เพื่อนทั้งสามคนของคุณนะครับ เพื่อนทั้งสามคนของคุณเนี่ยจะเริ่มได้รับคอมมิชชั่น หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท แบบเดียวกับคุณในครั้งแรกนะครับ คุณก็จะเปลี่ยนมารับโบนัสที่ เจ็ดพันสี่ร้อย บาท ในขณะเดียวกันนะครับ สมาชิกชั้นที่สองของคุณทั้งเก้าคนเนี่ยก็ทำงานแบบเดียวกับคุณนะครับ นั่นก็คือสมาชิกทุกคนเพิ่มสมาชิกคนละสาม สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด คุณจะเกิดเป็นชั้นที่สามขึ้นมาแล้วนะครับเกิดเป็นชั้นที่สามขึ้นมาแล้ว ถึงตรงนี้สมาชิกทั้งสามคนของคุณนะครับ ที่ติดตัวคุณเนี่ยเขาจะเปลี่ยนมารับเป็นเงิน เจ็ดพัน เจ็ดพันสี่ร้อย บาท และสมาชิกทั้งเก้าคนของคุณก็จะรับคนละ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท คุณจะเปลี่ยนมารับโบนัสที่ สองหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท ขอย้ำนะครับว่าเงิน สองหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทนี่คือโบนัสไม่ได้อยู่ในแผนการตลาด ซึ่งรายได้หลักๆของธุรกิจ โฟร์ไลฟ์ ก็คือมาจากแผนการตลาด แต่นี่เป็นรายได้พิเศษที่เป็นแรงกระตุ้นให้เราได้สร้างองค์กร เป็นเครื่องมือ เป็นโบนัส เป็นสินน้ำใจให้กับความตั้งใจในการทำงานของคุณนะครับ ก็ยังมีพิเศษไปกว่านั้นอีก ถ้าสมมติว่านะครับ คุณได้เริ่มต้นสมัครครั้งแรก Fast Start Pack ก็คือ สี่ร้อย คะแนน ถ้าคุณเริ่มสมัครครั้งแรกนะครับที่ สี่ร้อย คะแนน คุณจะลงทุนอยู่ที่ สองห หมื่นสี่พัน บาท ซึ่งคุณสามารถประหยัดได้ถึง เจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท แล้วก็แถมด้วยกระเป๋าธุรกิจ คุณสามารถที่จะใส่โน้ตบุ๊กใส่ผลิตภัณฑ์ต่างๆได้เต็มที่เลยนะครับ เป็นกระเป๋าใบใหญ่มาก เนื้อกระเป๋าเนี่ยชั้นดีเลยนะครับ กันน้ำได้ต่างหากนะครับ ได้แพ็คสินค้านะครับ โฟไลท์ ไตรแฟกเตอร์ ฟอร์มูล่าเนี่ยได้ไป หก ขวดนะครับ แล้วก็ โฟไลท์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ พลัส อีก หก ขวด พร้อมด้วยกระเป๋า อันนี้คือชุดการสมัครที่ double รายได้นะครับ double รายได้นี่หมายถึงว่าคุณจะได้คูณสองเข้าไป ชั้นที่สองเพิ่มขึ้น คูณสองเข้าไป คูณสองอีกสำหรับคุณมีชั้นที่สาม double รายได้เข้าไปเลย เฉพาะโบนัสนะครับที่ได้ double ส่วนรายได้ตามแผนการตลาดนั้นนะครับ ไม่ว่าจะไม่ว่าจะสมัคร หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนน หรือว่า สี่ร้อย คะแนนก็จะใช้มาตรฐานเดียวกันนะครับนะครับ ทุกคนมีสิทธิ์รับรายได้ตามแผนธุรกิจเท่าเทียมกันหมดนะครับ เพียงแต่มันจะพิเศษตรงที่เมื่อมีโบนัสถ้าสมัครแบบ Fast Start คุณจะได้โบนัสเป็นสองเท่านะครับ ก็จะมีเงินในการขึ้นตำแหน่งให้ด้วย ถ้าสมัครแบบ Fast Start Bonus นะครับ เวลาขึ้นตำแหน่งเนี่ยก็จะมีเงินให้เงินพิเศษ โบนัสพิเศษให้ในฐานะที่เริ่มธุรกิจด้วยชุด Fast Start นะครับ นี่คือโอกาสดีๆนะครับ แล้วก็วิธีการง่ายๆของการร่วมงานกับธุรกิจ โฟไลท์ มีเพื่อน สาม คน สมัครคนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนน ทุกๆเดือนก็รับไป หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท หรือว่า เจ็ดพันสี่ร้อย บาท หรือว่า สองหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทนะครับ คือเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณมีสมาชิก สาม ชั้นในลักษณะแบบนี้นะครับ คุณจะมีรายได้ไม่ต่ำกว่าเดือนละ ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น บาท คุณจะมีรายได้ไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น บาทนะครับ และมันก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆตามสมาชิกที่เพิ่มขึ้น แล้วก็ตามยอดของคะแนนที่เพิ่มขึ้น มันก็จะได้ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าบริษัท โฟไลท์นั้นจ่ายแบบไม่มี limit คุณทำได้เยอะคุณก็รับไปเยอะ ไม่มีจำกัดต่อวันนะครับ วันแต่ละวันเนี่ยคุณจะมีรายได้ก็แล้วแต่ความขยันของคุณนะครับ บริษัทไม่ได้จำกัดนะครับ นี่ก็คือช่องทางง่ายๆนะครับ โอกาสของการสร้างสุขภาพกับการมีธุรกิจสุขภาพกับบริษัท โฟไลท์นะครับ หัวใจของการขยายธุรกิจให้เติบโตนั่นก็คือการเพิ่มสาขา การเพิ่มหุ้นส่วนเข้ามาได้เยอะนะครับ ยิ่งเรามีหุ้นส่วนเยอะเท่าไหร่เราก็จะเติบโตเร็วเท่านั้นนะครับ ท่านไหนสนใจต้องการอยากจะร่วมธุรกิจ โฟไลท์ คุณสามารถที่จะคลิกลงทะเบียนได้ตามลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อน พบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไป คลิปดีๆจากธุรกิจ โฟไลท์ โชคดีมีเงินใช้ สุขภาพดีตลอดไปนะครับ คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ
In the heart of the Wasatch Mountains in Vineyard, Utah, U S A, is four life's manufacturing facility. The building amasses a hundred seventy-five thousand square feet or sixteen thousand square meters. Just how big is this? That's the size of a professional football stadium with room for sixty to ninety thousand spectators. Inside, the plant houses the most innovative and state-of-the-art manufacturing equipment. Through this technology, four life is able to blend, test, encapsulate, bottle, and package its products. Why is this important? Because it allows four life to completely control the quality of its products. From raw ingredient handling to finished product storage, everything, from start to finish, is upheld to the highest quality standards. And if you know us, you know that quality is everything. After receiving, every ingredient is quarantined and tested for identity, purity, strength, and composition. Finished encapsulated products are also quarantined and undergo quality control tests to verify that all specifications and label claims have been met. In fact, just one bottle of four life Transfer Factor Plus undergoes hundreds of tests prior to release for sale. The new facility means that four life now produces around eighty percent of all four life products and ninety-seven percent of encapsulated products. Six encapsulation machines generate anywhere from five hundred thousand to one million caps per day, depending on demand. The environment of the facility is no less than pristine, with pharmaceutical-grade standards for cleanliness and strenuous employee practices for ingredient and product handling. four life has contracted with N S F International, an independent third-party certifying body that audits procedures, programs, facilities and equipment, documentation practices, grounds, sanitization and lab operations. four life's manufacturing facility boasts an A grade from the N S F certification process. N S F ensures that the facility adheres to C G M Ps, or current good manufacturing practices, prescribed by the United States Food and Drug Administration, an agency that regulates and enforces safety of products. The N S F mark on four life Transfer Factor Plus Trifactor formula represents a further certification of product contents, an assurance that the composition of the product and ingredients have been verified to match what's on the label and that they have been assessed for the presence of contaminants, microorganisms, and pesticides.
four life is on the Traces list. Traces is the European Commission's online platform for sanitary certification required for the importation of food into the European Union. The facility has also passed halal and kosher inspections and has received the accompanying certifications. In short, anything that goes in or out the door of our facility is held to four life's high consumer quality standards, so that consumers can be sure they are getting the very best of the best, and we can be proud of what we are putting out into the world.